ทุกคนคะบีไปเจอเว็บหนึ่งนะคะ ที่เขามีแพทโครเชต์อยู่เยอะมากเป็นแสนแสนแพทนะคะ แพทสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ เว็บนี้นะคะ ชื่อว่าเว็บ สคริปด์ ก็จะเป็นเว็บที่รวมไฟล์เอกสารเยอะแยะมากมายนะคะ ที่คนเขาเอามาลงไว้เนาะมีทั้งแพทโครเชต์ knitting หรือว่าเอกสารอื่นๆมากมาย การเงินการอาชีพอะไรก็มีหมดเลยเนาะแต่ในวันนี้มีแนะนำเป็นส่วนของแพทโครเชต์นะคะ โดยที่เขาจะมีค่าใช้จ่ายนะคะสำหรับการดูแพทแล้วก็โหลดแพททั้งหมดนี้นะคะ เขาจะคิดอยู่ที่เดือนละ 9.99 ดอลหรืออยู่ที่ประมาณ 350 บาทนะคะ ก็จะมีทริคมาแนะนำนะคะ ก็คือเราสมัครแค่เดือนเดียวเนาะจ่ายแค่ 350 บาท แล้วเราก็แต่ละวันแต่ละวันก็ค่อยๆทยอยโหลดนะคะ ให้ครบเดือนเนาะพอใกล้ๆจะครบเดือนเราก็ไปกดยกเลิกการเป็นสมาชิกนะคะ เราก็จะได้แพทนะคะมาเก็บไว้ในคลังของเราเยอะเลย อยากจะถักตัวไหนถักเมื่อไหร่ก็มีหมดเลยนะคะ โดยเว็บนี้เขาจะให้เราทดลองใช้ฟรีอยู่ 30 วันใช่ไหมคะ แต่ว่าบีลองละ ถ้าเราใช้แบบฟรีเราจะโหลดส่วนของแพทเทิร์นนะคะ มาเก็บไว้ได้แค่ 2 แพทเนาะบีก็เลยสมัครไปเลย 1 เดือน อยู่ที่ประมาณ 350 บาทเนาะแล้วบีก็ตั้งใจว่าพอใกล้ครบเดือนก็จะมายกเลิกการเป็นสมาชิกเนาะระหว่างนี้ก็โหลดไล่โหลดไปทุกวันเลยค่ะ ให้ได้เยอะๆที่สุดเลย หรือถ้าใครไม่อยากจะแบบถูกจำกัดถูกบีบด้วยเวลาก็อาจจะจ่ายเป็นรายเดือนไปเรื่อยๆก็ได้ ตามที่ระยะเวลาที่เราต้องการเนาะวิธีสมัครใช้งานนะคะ ก็ให้เข้ามาตรงนี้ค่ะ 3 ขีดตรงนี้นะคะ กดเข้าไป แล้วเราก็มากดตรงนี้นะคะ ดาวน์โหลด for free 30 วันค่ะ เขาก็จะให้เรานะคะเข้าบัญชีก่อนว่าจะเข้าด้วยตัวของ Google Play Facebook หรือว่า Apple นะคะ ก็เพื่อนๆไปเลือกว่าจะเข้าบัญชีด้วยอันไหนนะคะ แล้วแต่เลยอันนี้ พอเราเลือกเข้าบัญชีเสร็จแล้วใช่ไหมคะ มันก็จะมาหน้านี้เนาะให้เราเลือกว่าจะสมัครเป็นแบบรายปีนะคะ อันนี้จะเป็นรายปี แล้วก็ตรงนี้จะเป็นรายเดือนใช่ไหมคะ นี่ก็จะเลือกนะคะเป็นแบบ ด้านล่างนี้ก็คือแบบรายเดือนเนาะ เราก็กดเข้าไป อยู่ที่ 9.99 ต่อเดือนหรือว่า ประมาณ 350 บาทนะคะ แล้วเขาก็จะขึ้นให้เราลงข้อมูลการเงินนะคะ ว่าจะชำระเงินด้วย PayPal GPay หรือว่า Credit Card นะคะ เพื่อนๆก็เลือกนะว่าจะลงข้อมูลทางด้านการเงินช่องทางไหน หลังจากเราใส่ข้อมูลทางการเงินแล้วเนาะเขาจะยังไม่หักเงินเรานะคะ เพราะว่ามันเป็นเวอร์ชันฟรี 30 วันเนาะ แล้วก็ประมาณวันที่ 14 นับจากวันที่เราสมัครเขาก็จะส่งอีเมลมาเตือนเราว่า อีก 15 วันจะมีการหักเงินนะคะ เราก็มาลองดูก่อนว่าเราจะดูแพทแล้วก็ดาวน์โหลดแพทยังไงเนาะ วิธีนะคะก็มาที่ช่อง search ตรงนี้ด้านบนนี้เลย ตรงนี้นะคะ เราก็ใส่เข้าไปคำว่า crochet ค่ะ จากนั้นนะคะ มันจะมีแพทโครเชต์เยอะเลยออกมานะคะ ตรงนี้เป็นแสนแสนแพทเลยนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยบีเห็นเราก็แบบโอ้โหโหลดไม่หยุดเลยค่ะ โหลดจน คอมแทบไม่ไหวนะคะ เพราะมันเยอะมากแล้วตาตัวเองก็ล้าเลยเพราะมันเยอะจริงๆ แล้วแบบโลภอยากได้ทั้งหมดอะค่ะ ก่อนอื่นเราก็ต้องมาเลื่อนนะคะที่ด้านบนบริเวณนี้นะคะ เพื่อที่จะ หาภาษา แล้วเราก็จะเลือกนะคะ ตรงนี้ให้เป็นภาษาอังกฤษแพทมันจะได้เป็นภาษาอังกฤษง่ายต่อการอ่านเนาะ แล้วก็กด apply ได้เลย ตรงนี้แพทก็จะเป็นภาษาอังกฤษแล้วเรามาลองโหลดกันนะคะ สักแพทหนึ่งมาดูสักแพทหนึ่ง น่ารักหมดเลยนะคะ ลองอันนี้ช่องดาวน์โหลดก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ เราก็กดดาวน์โหลดได้เลย แล้วก็กดปุ่มดาวน์โหลด พอดาวน์โหลดเสร็จแล้วเขาก็จะขึ้นมาให้เราเลือกว่าแพทที่เราดาวน์โหลดแล้วมันอยู่ในเครื่องนะ เราจะเปิดด้วยแอปอะไรเนาะ อันนี้บีจะเลือกเป็นเปิดด้วย Drive นะคะ Google Drive แล้วเราก็จะสามารถดูแพทนี้ได้ในเครื่องของเราได้เลย แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ กลับไปที่เดิมเนาะ พออยากดาวน์โหลดอีก กดปุ่ม ปิด กดปุ่มย้อนไปนะคะ เลือกนะคะแพทที่เราชอบอีก แล้วก็ดาวน์โหลดอีกได้เลย สมมติบีจะเปิดแพท เล่มนี้นะคะ อันนี้มันจะเป็นหนังสือโครเชต์เนาะ นิตยสารโครเชต์เราก็เหมือนเดิมเราก็กดดาวน์โหลดอีก พอเสร็จแล้วมันก็จะขึ้นมาให้เราเปิดอีก เราก็กดปุ่มเปิด นี่แล้วเราก็ลองเลื่อนดูเลย โอ้โห เพลิดเพลินจริงๆค่ะ คุ้มมากเลยนะคะแอปนี้ เพื่อนๆก็ทำซ้ำแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะ มีอีกทริคนึงนะคะในการเลือกแพทเนาะ สมมติว่าเราชอบแพทนี้ พอเรากดเข้าไปดูแล้วใช่ไหมคะ มันจะมีชื่อของคนที่เขาโพสต์ตัวของแพทนี้ไว้นะคะ อยู่ตรงนี้เนาะที่เป็นตัวสีเขียวๆฟ้าๆตรงนี้ ถ้าเราคลิกเข้าไป เราจะสามารถดูแพทหรือว่าไฟล์อื่นที่เขาอัปโหลดในระบบได้นะคะ เราก็กดปุ่ม View More ตรงนี้ เพื่อที่จะดูไฟล์ทั้งหมดที่เขาอัปโหลดเข้าในระบบนะคะ ก็เลื่อนดู บางคนเขาก็โพสต์ตัวของไฟล์เอกสารอย่างอื่นด้วย เพราะว่าเว็บนี้มันไม่ได้มีแค่แพทโครเชต์นะคะ มันจะเป็นเว็บเอกสารทั้งหมดเลย ใครจะเอาเอกสารเกี่ยวกับอะไรมาลงก็ได้นะคะ เห็นไหมอันนี้ไม่ได้มีแต่โครเชต์เนาะ แต่เราก็สามารถเข้ามาดูว่าเฮ้ยคนนี้เขาโพสต์ แพทโครเชต์อะไรอีกเนี่ยอย่างดูตรงนี้แพทน้องฮิปโปก็น่ารัก เราก็กดเข้าไปดู แล้วเราก็จะโหลดได้ อีกนะคะ มันจะเป็นแพทตามแบบที่เราชอบของคนคนเดียวกับที่เขาอัปโหลดเนาะ มันก็จะเป็นแนวแนวเดียวกัน มีข้อสังเกตนิดนึงเนาะ หลังจากที่เรากดจ่ายเงินไปแล้ว 9.99 ดอลเนี่ย ตัวของแพทที่เราจะโหลดได้มันจะมีตัว PDF อยู่ขึ้นอยู่ด้วยนะคะ แบบนี้เนาะ แต่ถ้าเป็นตัวของรูปขึ้นมาแบบนี้ที่มันไม่มีตัวของ PDF ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยนะคะ เนาะพอเราเลื่อนๆดูแบบเนี้ย มันจะเป็นตัวที่เราจะต้องจ่ายเงินเพิ่มต่างหากนะคะ เพราะฉะนั้นส่วนนี้เราก็จะไม่เอา เราจะไล่หาเฉพาะตัวของรูปที่มันมีตัวอักษร PDF ขึ้นเท่านั้นนะคะ แบบนี้เนาะ ส่วนถ้าเราอยากจะดูว่าเราโหลดแพทอะไรไปแล้วบ้างนะคะ อยาก จะมาดูซ้ำนะคะ สามารถเข้ามาที่ด้านข้างตรงนี้ได้ แล้วก็มาที่ตัวนี้นะคะ save กดเข้าไป หน้านี้ก็จะเป็นหน้าไฟล์ที่เรากดโหลดไว้นะคะ เราก็สามารถดูซ้ำในนี้ได้ด้วย แล้วพอเราอยากจะยกเลิกการเป็นสมาชิกนะคะ ก็ทำได้ง่าย ๆ เราจะเข้ามาที่ด้านบนนี้เหมือนเดิม คลิกเข้าไป จากนั้นมาที่รูปที่มันเป็นรูปบัญชีของเรานะคะ คลิกเข้าไป แล้วก็มาที่ your account ตรงนี้นะคะ มันก็จะมีข้อมูลที่เราสมัครไว้นะคะ แล้วตรงนี้เขาก็จะบอกวันหมดอายุของ เวอร์ชั่นฟรีที่เราโหลดไว้นะคะ ของบีจะหมดวันที่ 17 เดือนมกรานะคะ ถ้าเราไม่กดยกเลิกก่อนก็จะถูกหักเงิน ปีเดือนละ 9.99 ดอลนะคะ บีก็ตรงนี้สมมติว่าบีไม่เอาละ บีจะมากดยกเลิกก่อน ครบกำหนดใช่ไหมคะ บีจะยกเลิกตอนนี้เลย เราก็ กด cancel ตรงนี้ ต่อด้วยกดปุ่ม continue to cancel เลย ถ้าเรากดปุ่มนี้นะคะ มันก็จะยกเลิกทั้งหมดเลยเนาะ เราจะไม่เสียเงินแล้วเราก็จะไม่สามารถ โหลดไฟล์เอกสารไฟล์ pattern ได้อีกนะคะ เพราะฉะนั้นบีแนะนำให้เรา ตั้งแจ้งเตือนไว้เลยว่า ก่อนวันหมดอายุสัก1วันก็ได้นะคะ ตั้งแจ้งเตือนไว้เลยว่าฉันจะมากดยกเลิก อันนี้สมมติว่าใกล้ถึงวันที่ 17 มกราแล้วนะคะ สักวันที่ 15 16เนาะบีก็จะมากดยกเลิกกดปุ่ม continue to cancel เลย เขาก็จะถามเราอีกว่าชัวร์ไหมที่จะยกเลิกเนาะ ถ้าเราชัวร์เราก็กดปุ่ม cancel ต่อได้เลย ยืนยันนะคะ ตรงนี้เนาะ เสร็จแล้วถ้ายกเลิกเสร็จแล้วมันจะขึ้นหน้านี้นะคะ เพื่อนๆเวลาที่จะยกเลิกก็ต้องทำไปจนถึงหน้านี้เลยนะคะ ถ้าไม่ถึงหน้านี้ก็คือการยกเลิกยังไม่เสร็จ ถ้ายังไม่ถึงหน้านี้การยกเลิกก็จะยังไม่เสร็จเนาะ ถ้าเราไปเข้าใจผิด ก็จะพอระยะเวลาเลยไปเราก็จะโดนคิดเงินนะคะ ส่วนตรงนี้เขาถามเหตุผลเนาะ ก็แล้วแต่ จะให้เหตุผลอะไรก็ได้ แล้วก็กดบอกเขาหน่อยก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะเรียบร้อยสมบูรณ์ค่ะ หวังว่าคลิปนี้นะคะจะถูกใจเพื่อนๆกันนะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์คลิปนี้ให้กับเพื่อนคนอื่นๆที่เขารักโครเชต์ด้วยนะคะ